ครับสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ครับนะฮะตอนนี้ครับ เป็นช็อตที่สำคัญ และยิ่งใหญ่ที่สุดครับ พบกับใครครับสองกูรูผู้ยิ่งใหญ่ อาจารย์ณรงค์ครับนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติผม
ครับอาจารย์ล็อตครับอาจารย์ล็อตครับ พี่น้องครับทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะ ผมถือว่าเป็นผู้อาวุโสและเป็นกูรูผู้ยิ่งใหญ่ท่านแรกคืออาจารย์ณรงค์
ครับ
อาจารย์ณรงค์เป็นคนที่สะสมในเรื่องของเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นของเก่าจะเป็นเครื่องเล่น วิทยุ
ครับเครื่องเสียง
นะครับแผ่นเสียงนะครับ โต๊ะ ทุกอย่างที่เป็นวินเทจในยุคนั้นสมัยนั้นมาตลอดแม้กระทั่งรถ ได้สะสมรถมาเนี่ยนี่พูดกันตรงๆนะ
ครับ
ผมอยากได้ไอ้อะไรนะ
คันเกียร์ที่มาวันนี้ฮะ
เขาเรียกไอ้
ปาเจโร่
สามประตู
อ๋อปาเจโร่
ปาเจโร่เอามาเปล่า
ไม่ได้เอามาฮะวันนี้เอาคำเกียร์โฟ
ไม่ ถ้าเอามาขอจอดนี่เลยนะ
ได้ <laughs> ไม่ได้เอามาที่ฮะถ้าเอามาจอดได้เลย <laughs> ตอนนี้ไม่ได้เอามา
มั่นไว้ก่อนนะ
ครับ
รอวันแต่งนะ
ครับผม
เราคนบ้านเดียวกัน
ใช่ครับ
วิเศษชัยชาญอ่างทอง
ครับผม
แล้วพี่น้องกันไม่ให้พี่น้องจะไปให้ใครเรา
ใช่ครับ
นี่ล็อกในรายการเลยนะ
ครับไว้เปลี่ยนใจไม่ได้แล้วครับ
อาจารย์ณรงค์เป็นคนที่มีองค์มีความรู้แล้วก็ สะสม ของเก่านะครับนะฮะสะสมของเก่าเสื้อผ้าต่างๆและน้องๆทุกคนในวงการของที่เล่นยีนรู้จักอาจารย์ณรงค์ดีนะครับนะฮะท่านตรงนี้ถือว่าเป็นอาจารย์ของผมอีกท่านนะครับเป็นทั้งน้องและเป็นทั้งอาจารย์อาจารย์ล็อตครับครับอาจารย์ล็อตครับ
ครับ
ครับ คือถ้ายุคนั้นสมัยนั้นผมกล้าพูดเลยครับกับน้องๆทุกคนได้เลยครับว่าใครที่บอกว่าแน่ไม่แน่จริงครับคนนี้แน่จริง นะครับโรบินฮูดของเมืองไทยไปอยู่ที่อเมริกากี่ปีครับพี่ล็อต
ทั้งหมด12 ปีครับ
12 ปีไปเพื่ออะไร
ไปซื้อเสื้อผ้านี่ฮะ
ไม่มีเสื้อผ้าใส่กับแก้ผ้าไปเหรอ
ขายที่นู่นครับ ขายอยู่โรสโบ
โรสโบ
ขายอยู่โรสโบครับ
รถบอกที่นั่น
LA
ไปต่อสู้ที่นั่นมาเป็นไงบ้างที่อเมริกา
คือเราชอบไงเราชอบเรารักยีนเราก็เพลินเด็ก
โอ้โห
ผ่านไป
ไม่ถามจริงรักยีนหรือ
10 ปีเนี่ย
รักเด็ก
เด็กก็รักฮะ หมายถึงเด็กที่ตัวเล็กใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
พยายามปฏิเสธแล้วนะ
พี่น้องครับ พี่ล็อตเนี่ยนะครับเป็นคนบุกเบิกยีนคนแรกของเมืองไทยที่ไปอยู่ที่อเมริกา นะครับเด็กรุ่นหลังที่ยังไม่รู้จัก นะครับบางคน รุ่นหลังบอกโอ้โหนี่คือเจ้าพ่อของยีนมั่งอะไรบ้างแต่รู้จักไหมครับคนนี้คือสนิมนี่ขึ้นเคลอะเลยนะครับ สนิมนี่ขึ้นเคลอะเลยครับ
เที่ยว
ยังไม่ลอกสนิมครับยังมีสนิมอยู่ในตัวครับ
เที่ยวก็ลากดินนะครับเที่ยวเยอะ
เขี้ยวก็ลากดินนะ
ครับ
โอ้โห
เดินต้องแหงนหน้าครับ
เว้นแต่เขาจะพูดไม่พูดเท่านั้นเองและลูกชายคนนี้กำลังทำแกลเลอรี่อยู่ทำเสื้อผ้าอยู่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งเมืองไทยอีกคนหนึ่งครับลูกชายเขานี่คือตำนานของยีนนะครับคนแรกเมืองไทยคือพี่ล็อตครับ นะครับพี่ล็อตวินเทจตรงนี้ผมกล้าพูดเลยครับว่า น้องๆทุกคนไปเติบโตกันที่อเมริกาก็ดีในเมืองไทยก็ดีแต่คนนี้คือตำนานครับ ผมยกให้เป็นตำนานนะครับ
คือผมไปครั้งแรกตั้งแต่2517
2517
ผมเกิดเลยครับ
นะ
ประมาณเกือบ
ทำไมหนีคดีไปหรือไปเรื่องอะไร
ไปซื้อเสื้อผ้ามาขายไทย คือตอนนั้นยังไม่ไปอยู่ไงก็ไปซื้อ
อะไร
มาขายให้น้องๆพวกนี้ครับ
อ๋อ ทำไมเขาเรียกโรบินฮูด
คือโรบินฮูดเนี่ยเหมือนเป็น ภาษาอังกฤษ illegal เนอะคือเหมือนพวกพม่าที่หลบอยู่ในเมืองไทยไม่มีบัตรไม่มีอะไรเงี้ย
พี่รอสปี17
217
มันเป็นปีที่เริ่มสงครามลาวกัน สงครามในลาวปีนั้นปีแรกแล้วพี่เดินทางไปแล้วพี่เข้าเมืองได้ยังไง
ผมมีวีซ่าไงผมไปซื้อของก่อนไปครั้งแรกผมไป
แล้วตอนนั้นเขาสกรีนไหม
13 วัน
เขาสกรีนไหมเพราะตอนนั้นอเมริกาเริ่มเข้ามาทิ้งระเบิดในลาว
คือในยุคนั้นในยุคเวียดนามเนาะ
ใช่ครับ
สมัยเวียดนามผมก็พอดีมีพี่เขยเป็น
17
Coast Guard Coast Guard คือชายฝั่งของทหารอเมริกันน่ะที่มารบในเวียดนามเนี่ยนะ
อ๋อใช่ ใช่ใช่
เขาก็ทำวีซ่าให้ผม
โอ้เก่งนะ
ผมเป็นนักศึกษาไงตอนนั้นผมเป็นนักศึกษาในยุค14
เก่ง
ตุลาเนาะ
ครับ
แล้วผมก็ไปตั้งแต่เมื่อ17ก็ไปซื้อ
17
ตั้งแต่50 ปีแล้ว
ซึ่ง เป็นจังหวะที่ทำวีซ่าเข้าอเมริกายากมากนะปีนั้น
ยากมาก
เป็นปีเข้าโทษสตรี
คือวีซ่าอเมริกาเนี่ยผมทำหลายครั้งมาก
ยากมากยาก
เคยทำของเขาหายเขาก็ว่าผมว่า ของเขาไม่สำคัญเหรอทำไมทำของเขาหาย
อย่า
ผมเคยทำวีซ่าอเมริกาหายเราไปขอใหม่เขาก็ให้ครับผมก็ให้
อ๋อครับผม
พอดีก็โอกาสดีก็ได้ ไปอยู่ที่นั่น
ครับพี่น้องครับ
ไปหาเสื้อผ้ามาขาย
นี่คือบุคคลสำคัญและเป็นตำนานของยีนจริงๆผมกล้าพูดครับว่าคนนี้เป็นตำนานของยีน คนรู้จักยีนนะครับจากอเมริกาเข้ามาสู่บ้านเราในประเทศไทยคือจากพี่ล็อต นะครับ ที่ขอโทษขออนุญาตที่ใช้คำว่าเป็นพ่อค้า
ครับ
ครับ
พวกขาย
นำยีนเข้ามายุคสนามหลวง
ในสนามหลวงครับ
ถูกไหม
ครับ2517แล้วผมก็ขายอยู่ที่
บางคนเยี่ยวยังไม่ฉุนแล้วบอกเก่งแล้วยีน มันไม่ใช่ไง
สนามหลวงแล้วเราก็เริ่มขายเสื้อผ้าเก่าด้วยใช่ไหมครับเราก็เอ๊ะเสื้อผ้าเก่านี่มันมาจากไหนอ๋อมันมาจากปัตตานี ที่บางปู
มาจากใต้ก่อน
บางปูกับยะหลิ่ง
เยอะบางปูยะหลิ่ง
เราก็เริ่มไปหาไปที่บางปูไปนอนอยู่ที่นั่นเลย ไปรู้จักเพื่อนคนหนึ่งเป็นสจเนาะสมัยก่อนสจมะ
สายโจร
แม่แอะใช่ลูกน้องพี่
โอ้
เด่นโต๊ะมีนาครับในยุคนั้น
เดโตมีนา
ว่าทำไมเสื้อผ้าเข้าไปตอนนั้นเยอะครับ
คือตอนแรกเราไม่รู้ว่าเอ๊ะเสื้อผ้าเก่านี่มันมาจากไหนเลย
อืม
อ๋อก็เลยไปรู้ว่าเออ บางปูเนี่ยเป็นแหล่งที่ขายกันทั้งหมู่บ้านครับผมว่า
ไม่แล้วเขาเข้ามายังไงเอาได้มาจากไหน
เขาเข้ามาจากอลอสตาคือมาเลเซีย
นี่ของจริงครับนี่ของจริง
อลอสตาเนี่ยอยู่ในมาเลผมก็เข้าไปอลอสตาเลยเฮ้ยมันมายังไง มันบอกไปที่ยะโฮบูรูยะโฮบูรูคือชายแดนที่ติดกับสิงคโปร์
อ๋อสุดแล้ว
ผมก็เข้าไปสิงคโปร์เลยไปถึงโกดังใหญ่มันเลย เขาไม่ขายในสิงคโปร์ครับเขาส่งมาขายที่มาเล จากมาเลเนี่ยก็มาขายที่บ้านเราคือทางใต้ทั้งหมด
สายใต้
ปัตตานี ตากใบนราธิวาสโกลก ไปถึงปีนังผมไปหมดเลย
เอาอย่างนี้พี่ล็อต
แล้วขึ้นมา
ผมถือว่าเสื้อผ้าของวินเทจนะของยีนนี่นะมาจากใต้ก่อน
ใช่
แล้วก็พวกแถวสระแก้วพวกอะไรเขาเรียกโรงเกลือ
ลงเกลือที่หลังแล้วครับ
นะฮะโรงเกลือทีหลัง พี่น้องครับจำให้ดีเลยครับเสื้อผ้าที่ตกเข้ามาในวินเทจของเมืองไทยมาอยู่ในเมืองไทยเราเนี่ย
ผมกล้าพูดทางปัตตานี
มาจากสายใต้ทั้งหมดครับ
สายใต้ทั้งนั้น
นะครับ
ที่มา
นะฮะนี่คือพี่ล็อตที่เดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังตรงนี้ที่กำเนิดเนี่ยจะมาจากสายใต้
เยอะ เยอะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า เด็กใต้ที่แต่งตัวในนุ่งยีน
ใช่
นะครับใส่เสื้อ กะโหลกนะกระดุมมุกนะเสื้อแจ็คเก็ต พี่น้องทางใต้แต่งมาก่อนนะผ้าขาวม้าไอ้ไม่ใช่ผ้าขาวม้ากับผ้าพันคอที่คุณนิวผูกคอสีแดงนะครับ แล้วก็มาจากใต้
นั่นแหละ นั่นแหละครับ
นะเขามาก่อน
แล้ว
จริงไหมพี่รถ
คือ พอผมไปบ่อยๆเขาเนี่ยเขาก็ขอผม มาสนามหลวง
อ่า
เอ๊ะทำไมไปบ่อยขายดีก็มาที่สนามหลวงพอเขาไม่เห็นสนามหลวงเนี่ย ปกติเขาเลี้ยงเป็ดไง หมู่บ้านเนี่ย แล้วขายผ้าเก่าอยู่ตรงสถานีรถไฟ
อ่าอ่า
เขาก็มาถึงเขาก็ยึดสนามหลวงเลยผมเนี่ยไปพาพวกเขามาเขาก็เลยเลิกเลี้ยงเป็ดเลย
อ่า มาขายยีน
มาขายเสื้อผ้าเก่าขายยีนเลย ชักว่าวอ่ะจำได้ไหมพี่
ในงานว่า
สนามหลวง
กับ
ทำลง
ไม่เขาเรียก
จักรยานอ่ะ เริ่มหายไป
เข้าจักรยานเริ่มหาย
เดี๋ยว
หายไป
พูดใหม่ครับเขาเรียกประเพณีว่าวไม่ใช่ชักว่าว
ชักว่า
ก็คือว่าวนั่นแหละ คือเพื่อนผมที่มาจากปัตตานีเนี่ยยึดสนามหลวงหมดเลย
ประเพณีเล่นว่าว
ยึดสนามหลวงเลย
แม่คุณที่พูดชักว่าวไปให้เผือกเลยสิเผือกคนดันเกวียน
จักรยานหายหมดเลย
แล้วก็ให้เช่าจักรยาน
ก็ ยึดหมดแหละทั้ง ช่วงหนึ่งก็จะมีสนามหลวงมันจะมีปลาหี่เนาะ
อ่า
ไอ้
อับดุล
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 มาแล้ว
ผมจะเป็น เช้าเนี่ยผมจะเป็นหน้าม้าอับดุล 99 บาทพี่เอกก็จะเอาตังค์มาให้คนละร้อยละร้อยพวก พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวขนมจีนก็ไปเป็นหน้าม้า
อ่า
ซื้อ99 บาทตกเย็นเหลือ9 บาท
อ่า
นั่นน่ะอะไรเงี้ยไปเป็นหน้าม้า ทีนี้เขาปฏิวัติ
อ่า
เขาไม่ให้ปาหี่เล่น พี่เอกก็เลยมาขายเสื้อผ้าเก่าด้วยกัน
นี่คือกำเนิดเลยนะครับ
ต้นกำเนิด
ที่มาที่ไป
กุมารทองรู้ได้ไงน่ะ
มีไอ้ใบเล่นพวงกระบอง
ไอ้ใบควงกระบอง
อ่า
ไอ้ควงกระบองโอ้โหพี่จำได้
ก็โอ้โทษ
ใบดังมากสมัยนั้น
ผมเด็กน้ำหลวงครับ
จะ
นะ
ผมก็นั่นแหละ
นะ
สนามหลวงในยุคนั้นเลย
ตะเวนเตะตะกร้อแถวนั้นหมด
ผมเด็กคนต้นขาม
ต้นมะขามมีกี่ต้นพี่รู้ไหม
ไม่เคยนับไง
770 กว่าต้น
โอ้เพราะไม่เคยชักว่าวที่นั่นไง
ผมไม่ได้นับนะผมไม่ได้นับเขาเขียนในหนังสือ
พี่น้องครับ พี่รถเป็นกูรูครับและเป็นคนที่ทำให้เสื้อผ้า
วันเนี้ย
ยีนทุกชนิดทุกยี่ห้อตั้งแต่ Wrangler Levi's นะครับมันมีกี่ยี่ห้อเนี่ยพี่รถเป็นคน นำเข้า มาสู่ในเมืองไทยเรา
คือใน ยุคผมเนี่ย
และยุคนั้น
จะเป็นประสบการณ์มากกว่า
ครับ
เรื่องพศเรื่องอะไรอย่างที่พูดกันเนี่ยผมจะไม่ค่อยรู้หรอกผมจะอยู่ในคร่าวๆว่า40 50 60อย่างเงี้ยผมจะรู้
อืม
อยากพูดเรื่องกะโหลกอีกนิดหนึ่ง
ว่ามา
คือผมไปขายอยู่ที่นู่นนะเพื่อนจากเมืองไทยเนี่ย
อ่า
ไปเที่ยวผมก็จะพาเขาไปเวกัสลาสเวกัส ผมก็จอดไฟแดง ทางม้าลายทีนี้ขอทานอ่ะมันจูงหมาเดินข้าม
ครับ ใส่เสื้อกะโหลก
ทางม้าลายใส่เสื้อกะโหลก
โอ้โห
ผมก็บอกเมียว่า
เด็กขอทานมาก็จะใส่กะโหลกนะ
บอกว่า
บ้านเราเด็กขอทานมาเราใส่กะลา
ไอ้แอ้ บอกแม่แอ้ ไอ้บัมไอ้บัมมันใส่กะโหลกนี่ไอ้เพื่อนบนรถมันก็ตกใจอะไรวะอะไรของมึงวะ บอกไอ้บัมมันใส่กะโหลกมันคืออะไรวะกะโหลกก็คือ Levi's Shorthorn ครับ
โอ้
ไปขอซื้อมัน20 เหรียญ
ครับ
มันดีใจมากมันร้องหาพระเจ้าเลย God God I'm here I'm got $20 แบบมันดีใจมากแต่ผมดีใจมากกับมันผมขายไปหลายหมื่น คือในยุคนั้นก็800 บาทนะ20 เหรียญนะ
ครับ
ห่างจากนั้นไปอีกสัก2 ปีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเราก็ ผมไปซานฟรานไปกับเพื่อน เอ๊ะมันอีกแล้วเหรอวะคือไอ้บัมเนี่ยมันคือขอทานนะเวลามันได้ตังค์มันจะกระโดดเราเรียกมันไอ้บัมนี่ขอทำเข็นไอ้รถเข็นตลาดอะที่เวลาเราไปช้อปปิ้งในช้อปปิ้ง
อ่าอ่า ครับ
นี่มันจะซ้ำรอยเหรอวะ เลี้ยวกลับมาเฮ้ยมึงเฝ้ารถไปนะเดี๋ยวโหไปเห็นข้างหลังพี่ขนลุกเลยยังไม่ลงน้ำเลยตัวเนี้ย
ครับ
ผมเฮ้ยเสื้อสวยขายต่อไหม
เสื้อยังแห้งอยู่เลยยังแข็งปักเลย
มันใส่แข็งปัก หมดเท่าไหร่เอามา5 เหรียญ ดีใจนะผมโทรไปหาพวกที่โรสโบว์แม่งไปรอที่บ้านเลยขายไป1,200 เหรียญก็ประมาณ 50,000สมัยโน้นเนาะ
โอ้โห นี่ครับนี่ตัวจริงเลยเลยครับ
สมัย โน้น
ตัวจริง
เนี่ยผมเข้ามาตรงเนี้ยผมดีใจมากผมเห็น
ตรงนี้คืออะไรอ่ะ
มันคืออะไรนะพี่
นะพี่ล็อตกับพี่ณรงค์ครับอธิบายนี่ครับ
ผมเห็นเนี่ย ผมตกใจเลยคือเสื้อผ้าพวกนี้มันในยุคที่ผมเคยไปเห็นที่อเมริกา
อ่า
แล้วผมเคยซื้อเสื้อผ้าอย่างเงี้ยให้ลูกใส่ตอนลูกเกิดใหม่ๆเลย
อ๋อ
เราเห็นแล้วก็ตกใจ
แล้วเมียคนไหน
<laughs> เมียคนแรกเมียที่มีลูกด้วยกัน
โอ
เนี่ยอย่างเงี้ยลูกใส่มาเห็นวันนี้โอ้โหขนลุกเลย
เค
ผมจึงถามว่าพี่ไปได้มายังไงแบบเนี้ยของ
ก็น้องๆนะครับพี่ล็อตครับน้องๆนะหลายคนครับน้องน้อยอยู่เชียงใหม่อย่างเงี้ยครับ
อืม
อีกคนเจ้าอะไร
ครับ หลุยอ่ะ
อ้วนๆหลุย
หลุย
น้อยก็หลุยที่เชียงใหม่
เจ้าของวอร์มอัพ
เจ้าของวออัพแบ่งปันมาให้ นะครับถ้าไม่ได้พี่ล็อตแนะนำไปให้พี่ล็อตไม่ขู่บังคับเขาคงไม่ให้ผมแล้วครับ ไปแต่ป้ายผ้าก็เหมือนกันป้ายผ้านี่มันเป็นที่มาที่ไปยังไงพี่ล็อต
ป้ายผ้าเนี่ยมันมาจาก ยุคร้านเดี๋ยวไอ้โลดมันชื่ออะไรโลดตลาดรถไฟเนาะ เขาจะมีสาวกเขาชื่อไอ้เป๊ปซี่เนี่ยเอามา
และที่มาที่ไปของป้ายผ้ามันยังไง
แล้วมาขาย โอ้เป็นป้ายโฆษณาร้านยีนเนี่ยครับเขาจะแจกนะครับ
อ๋อ
ตัวแทน
ฟังให้ดีครับ
เขาจะแจก
นี่คือป้ายโฆษณาร้านยีนเลยนะ
อันนี้คือ souvenir ที่เขาแจก
อ๋อ
แม้กระทั่งไอ้กางเกงตัวใหญ่ๆนะเขาจะเป็นของโฆษณาที่เขาแจกให้ร้านขายยีน
ให้กับตัวแทน
นะ
ครับ ก็จะมีไอ้ตุ๊กตาแบกอานพวกอะไรเงี้ย ไอ้บัดดี้ลีอย่างที่พี่มีอย่างเงี้ย
พี่
อันนี้คือของแจกครับ
ฝากนิดนะครับไอ้ตุ๊กตาแบกอานของ Levi's ผมอยากได้นะ
ครับ
ผมยังขาดอยู่
เดี๋ยวผมตามให้ยังมีอยู่
ผมยังขาดขอบคุณมากครับ
โอ้
โอ้ได้สองอย่างแล้วครับป๋า
<laughs>
แล้วเมื่อกี้ผมเข้ามาผมบอกป๋าเนี่ยผมเคยไปที่เบเวอรี่ฮิลนะ
ครับ
มันเป็นร้าน ชื่อร้านโปโลของลาฟลอเรนสมัยนั้นยังไม่มีเดวันอา
ครับ
มันจะมีเสื้อผ้าเด็กพวกนี้เยอะแยะหมดเลยกระดุมมุกพวกอะไรเงี้ย เขาซื้อมาทำแบบ
อืม
จนเกิด Double R ขึ้นมาทุกหมดจะเกิด
ก็ได้
พัฒนาขึ้นมา
โปโล
ก็ปี
เขาก็ก๊อปปี้
นะครับ
มา
ที่ลงไปความสี่ยังไงมาครับตรงนี้
ก็โอเคก็ มันเป็นเขาเรียกว่าคลาสสิกอะนะฮะคือกางเกงพวกนี้มัน มีแล้วเนี่ยมันหาไม่ได้อีกแล้วถ้าเราเรียกว่ามูลค่าเพิ่มมันก็ได้ไงฮะสะสม เป็นทรัพย์นะฮะเพราะว่ายิ่งเก็บนานเนี่ยมูลค่ามันยิ่งเพิ่มขึ้นมันยิ่งหายากขึ้นมันไม่มีแล้วครับในเมืองไทยเวลานี้ หาไม่มีแล้วครับ กล้ารับประกันฮะพวกนี้ครับ
พี่ณรงค์
แพงวันนี้วันหน้าก็ไม่แพง
ครับ พี่ณรงค์นี่สะสมทุกอย่างนะครับ นะไม่ว่าจะเป็นเครื่องไม้วิทยุเครื่องเล่นแผ่นเสียงทุกอย่างแม้ทั้งเสื้อผ้าแม้แต่รองเท้า Converse นี่เยอะมากนะได้ข่าว
ครับก็มีพวก deadstock นะฮะก็พอมีไปเป็นร้อยคู่ฮะร้อยคู่ เก็บ แบบว่ายังมีกล่องครบอยู่เลยฮะยัง
แล้วเบอร์ 10พอมีเหลือบ้างไหมฮะ
หมดเกลี้ยงเลยตอนนี้เบอร์ 10ถ้ามีนี่ต้องเอามาแน่แล้ว
โอ้โห
ถ้ามีนี่ต้องเอามาเลย
แม่
ที่ผมถือนี่อะไรเนี่ยพี่คือ
เอาเรามาเข้าเรื่องนี้เลย
เข้าเรื่อง
เข้าเรื่องเลย
อยากพูดเรื่องนี้ครับ คือเสื้อตัวนี้ครับ
เอาเสื้อตัวนี้
เอาดูดีกว่า
เอา
เขาเรียกเสื้อ
ผมแบ่ง
Levi's รุ่นบิงคอสบี้บิงคอสบี้เนี่ยเป็นดาราหนังสมัยโบราณเนาะ เขาไปงานที่แคนาดาแวนคูเวอร์ เขาไม่ให้เข้าเพราะไม่ได้ใส่สูทไป นี่เรื่องก็ไปรู้ ถึงบริษัท Levi's ก็เลยผลิตเสื้อตัวนี้ให้บิงคอสบี้ ออกมาขาย200ตัว เมืองไทยโชคดีมากนะที่มีเสื้อตัวนี้อยู่ ทีนี้ เมื่อสัก3 ปีที่แล้วเนี่ยผมเป็นพรีเซนเตอร์ให้น้องมันที่วอร์มอัพหลุยนั่นแหละ
ครับ ครับ
ผมก็ใส่เสื้อตัวนี้โฆษณาขายให้มันสมัยนู้น วันนั้น พี่ยับเข้าไปเชียงใหม่เขาไปซื้อเสื้อตัวนี้มาให้ผมดูผมก็ ยิ้มในใจแล้วผมรู้แล้วว่าเสื้อตัวนี้เป็นของใคร
ครับ
แล้วผมก็ลองใส่ให้เขาดูนั้นแต่จริงๆแล้วผมรู้แล้วว่าเสื้อตัวนี้ ผมเคยเป็นพรีเซนเตอร์ให้เสื้อตัวนี้
แล้วมันมีกี่ตัว
มี200ตัว
ผลิตแค่200 ตัวนะครับ
200 ตัวในโลกนี้
เท่าไหร่
ประมาณ
เสียหาย
ปี50กว่า
50
ประมาณ
ผลิตแค่200ตัวเมื่อปี50
72 73ปี
ประมาณนั้นนะครับ
73 ปี
50 51ประมาณนี้
นะครับ
เนี่ยแล้วบังเอิญมาเจอที่นี่อีกก็พี่ยับดันเป็นเจ้าของอีกนะเพราะว่าสุดๆแล้วพี่ยับอ่ะ
แต่ ผม นะฮะพี่รถครับผมเคยได้เจอของ ในรูปที่คุณเอี้ยงปู่ยินทำหนังสือ นาปู่ยิน ผมได้เจอในรูปของพี่เกียรติที่หาดใหญ่
นั่นแหละฮะตัวเนี้ย
ตรงนี้นะแล้วก็มาเจอตรงนี้ผมถ้าถามผมใส่ได้ไหมผมใส่ไม่ได้เพราะผมไม่เคยใส่สูทแต่เอาไว้โชว์ครับก็ภูมิใจแล้วแล้วนี่คือป้ายอะไรครับนี่อะไร
ป้ายของที่เขาทำรุ่นนี้ที่เขามอบให้นะฮะเห็นบิงคอสบี้ไหมฮะที่เขามีรูปมอบให้
นี่เขามอบให้บริษัท
ครับ
นี่คุณหลุยให้ผมมาเลยนะเนี่ย
ครับคือ ในนี้ก็จะมียี่ห้ออยู่ในนี้อีกนะฮะมันจะ ดูดีมากเสื้อตัวเนี้ย
ถือสมบูรณ์ไหมครับตรงนี้
อย่างข้างในโอ้นี่เหมือน deadstock แล้วครับเหมือนนั่นเห็นป้ายไหม ป้ายเนี่ยป้ายเขาจะสวยมากเขาทำแบบ คือมีแค่200ตัว เป็นตำนานอันหนึ่งของโลกนี้เลยว่า Levi's ก็ต้องมีอันนี้
พี่ยักษ์นี่มีสุดๆทุกอย่างเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้ครับพี่ล็อตครับกับพี่ณรงค์ทั้งสองคนครับถือว่าเป็นอาจารย์ของผมเป็นบรมครูตรงนี้นะครับ
ขอบพระคุณขอบคุณ
ผมอยากให้พี่ล็อตกับพี่ณรงค์ได้ฝากข้อคิด ของน้องๆที่กำลังจะสะสมยีน หรือคนที่รักยีนด้วยหัวใจอยากฝากอะไรให้กับ
พี่ณรงค์ก่อน
พี่น้องพี่ณรงค์ครับเชิญครับ
ก็ มันเป็นตำนานนะครับยีนเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่า ทุกคนใส่แล้วจะเท่จะหล่อทุกการแต่งตัวเนี่ยอยู่ที่ ตัวเรา
ครับ
แต่งแล้วเหมาะกับตัวเราไหมไม่ใช่ว่าต้องซื้อแพงๆแล้วมาใส่
ครับ
บุคลิกเราด้วยนะฮะว่า ใส่แล้วเหมาะสมไหมแต่ว่าไปที่ไหนเนี่ยถ้าแต่งตัวดีสักอย่างเนี่ยมันเป็นต่อถูกไหมครับ
ถูกต้อง
มันเป็นหน้าตาของตัวเราเขาเห็นว่าเรามีเทสมีบุคลิกที่ดี
ครับ ครับ
ก็อยากจะเสวนากับเราอะไรกับเราด้วยใช่ไหมฮะในการที่จะเข้าหาคน ต่างๆไม่ใช่ว่า มีเงินแต่แต่งตัวไม่เป็นนี่ก็แย่มากเลยใช้เงินไม่เป็นอย่างนี้นะฮะเพราะว่าสรุปแล้วก็คือยีนเนี่ยมันเป็น
ถูกต้อง
ตำนานที่คลาสสิกมากๆอะฮะคือใส่แล้วมัน รู้สึกว่า ทำให้เราหล่อขึ้นอะนะสรุปอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ว่าได้เลยนะ
ครับ never die เลยครับจริงๆครับไม่มีวันตายแน่
ไม่มีวัน แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ฟังของน้องๆของเพื่อนๆของผู้ใหญ่ของเด็ก ยีนไม่จำกัดอายุ
แน่นอนครับ
ยีนไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัย คุณใส่ยีนเป็นเพื่อนกัน
เกิดมายันอายุ100 ปีก็ใส่ได้
ครับเรามีเพื่อนที่รักยีน
ครับ
นะครับ
ครับ
นะ
ครับ
พี่ณรงค์ตัวนี้ ยังเก็บสะสมยีนไว้เยอะไหมฮะ
ก็พอมีฮะก็ พอสมควรฮะก็พอได้ <laughs> พอมี
พี่น้องครับบอกเลยครับแกบอกพอมีเลยครับแต่ข้างในหลังนี่ไม่ใช่น้อยนะครับ พี่ล็อตครับอยากฝากให้กับเด็กๆน้องๆ
ครับ ผมก็จะพูดคล้ายๆพี่นั่นแหละ คือถ้าเราใส่แล้วดูเราดูหล่อเนาะแบบสาวๆอาจจะมองเรา
เท่ เท่
สาวอีกแล้ว
ใช่ไหม
ใครก็มองเท่ฮะอย่าให้สาวมองอย่างเดียว
ครับ เหมือนกันพูดคิดในใจก็ถ้าพี่แย่งผมพูดก่อนเนี่ย
<laughs>
ครับพี่ล็อตเนี่ยเป็นเพื่อนกับแอดคาราบาว เป็นเพื่อนกับจานเสเปลือกคนด่านเกวียนนะครับแล้วก็เป็นน้องชายของพี่หงาคาราวาน
พี่หงา มีอีกเรื่องหนึ่งคือผมเคยเปิดร้านด้วยกันที่มาบุญครอง
ครับ
กับพี่หงาชื่อซักครายผมก็บินไปอเมริกาซื้อของส่งมาให้แกขายมีช่วงหนึ่ง
ปรากฏขายไม่ได้แจกเขาหมด
ก็เหมือนเปิดร้านดูสาวเนาะ
ครับ
ประมาณนั้น
หาเพื่อนคุย
ครับพี่น้องครับวันนี้ครับเราได้สนทนาภาษายีนนะครับกับพี่ณรงค์กับพี่ล็อตนะครับถือว่าเป็นกูรู เป็นผู้บุกเบิกนะครับ ยีนที่เข้าสู่ในเมืองไทยให้เด็กๆทุกคนรุ่นหลังๆแม้แต่ตัวผมเองก็รู้จักยีนเพราะพี่ล็อตเพราะพี่ณรงค์ตรงนี้ครับวันนี้ต้องขอกราบขอบคุณทั้งสองท่านครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสุดยอดครับ
ขอบคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับที่ให้เกียรติขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ
ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดครับยังมีอะไรอีกเยอะครับติดตามนะครับนะฮะอย่าเพิ่งรีบไปไหนครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ